ขึ้นนะคะเอ่อเอ่อพวกความกระจ่างใสของผิวหรือว่าความแข็งแรงของผิวเนี่ยการที่เราไปกระตุ้นจากด้านในเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะถ้าเกิดใครที่ใจร้อนบอกว่าใช้ไปแล้ว สองสาม วันยังไม่รู้สึกเลยมันเร็วเกินไปถ้าเกิดใช้ สองสาม วันรู้สึกเนี่ยมันเป็นการแค่ให้ไปจากข้างนอกนะคะมันเป็นการเหมือนกับการรักษาการทานยาแก้ปวดทานพาราเวลาปวดหัวก็หายปวดแต่ไม่ได้รักษาจากข้างในนะคะแต่ตัว Jeunesse นี่จะรักษาทางข้างนอกและข้างในนะคะนอกจากนั้นนะคะที่สำคัญก็คือในผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse จะไม่มีสารในกลุ่มของพาราเบนนะคะถ้าเคยได้ใครเคยได้ยินนะคะพาราเบนจะเป็นสารกันเสียกลุ่มหนึ่งที่หลายๆผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเมืองนอกจะบอกกันว่าไม่มีพาราเบน no พาราเบนแล้วถ้าไม่ใช้พาราเบนเอ่อมันจะเกิดทำไมถึงไม่ใช้พาราเบนเพราะว่าพาราเบนเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายนะคะหลายๆท่านใช้เครื่องสำอางบางทีมันไม่ใช่อาการแพ้บางทีมันไม่ใช่อาการระคายเคืองแต่มันจะเป็นอาการยิบยิบไม่สบายผิวหลังจากใช้เครื่องสำอางอันนั้นค่ะเป็นการเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า stinging มันเป็นการที่โดนกระตุ้นมาจากสารบางตัวขึ้นโดยเฉพาะผิวหน้ารูขุมขนเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าผิวมันจะมีเฉพาะในผิววัยรุ่นนะคะรูขุมขนใหญ่ก็ไม่ได้มีเฉพาะวัยรุ่นคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยด้วยความแรงดึงดูดของโรคนะคะมันจะดึงดูดผิวให้มันคล้อยลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยรูขุมขนก็ใหญ่ขึ้นพอรูขุมขนมันกว้างขึ้นเนี่ยไขมันที่มันอยู่ข้างในมันก็โดนผลักออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะตัว growth factor จะไปทำไปทำปรับโครงสร้างของคอลลาเจนด้านในพอคอลลาเจนมันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยมันก็จะค้ำจัดจุนผิวได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูขุมขนเมื่อใช้ต่อเนื่องแล้วรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นด้วยนะคะความมันจะลดลดลงนอกจากนั้นนะคะในตัว ของ Jeunesse เนี่ยนะคะไม่ได้มีแค่อย่างที่เราไปเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะคือตัวที่ไปกระตุ้นการทำงานของ Aquaporin สาม Aquaporin สามคืออะไรเอ่ยไม่ถามและไม่มีคนตอบแน่ตัวนี้นะคะ Aquaporin สามนะคะก็เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็น receptor เป็นหน่วยรับตัวรับตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเราปกติร่างกายเราจะมีอยู่แล้วไอ้เจ้าตัว Aquaporin สามเนี่ยแต่พออายุมากขึ้นนะคะพอผิวมีอาการระคายเคืองเป็นโรคต่างๆมากขึ้นเจ้าตัว Aquaporin สามมันจะเริ่มหายไปมันจะเริ่มไม่ทำงาน Aquaporin สามก็คือนะคะทำหน้าที่เหมือนลองสังเกตบางคนดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายหิวดื่มไปเป็นขวดเลยดื่มกันไปเป็นโอ่งก็ไม่หายหิวมันก็หายหิวน้ำอยู่นั่นแหละเพราะว่านะคะ Aquaporin สามจะทำหน้าที่ในการรับน้ำเข้าสู่ร่างกายถ้า Aquaporin สามไม่มีดื่มน้ำเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่รับไม่ได้เหมือนกับมันไม่มีช่องทางเราพยายามจะไปบ้านเข้าไปในบ้านบ้านหนึ่งแต่บ้านบ้านนั้นไม่มีประตูเข้าได้ไหมคะเข้าไม่ได้นะคะ Aquaporin สามทำหน้าที่เหมือนประตู ให้น้ำสามารถเข้าไปในบ้านได้ให้น้ำเข้าไปซึมเข้าไปในเซลล์ต่างๆของร่างกายและเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราเป็นน้ำถ้านะคะน้ำเข้าไปในร่างกายเราไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคะ เหี่ยวนะคะแล้วไม่ใช่แค่เหี่ยวนะคะอาการต่างๆจะเกิดตามมาค่อนข้างเยอะนะคะโรคผิวหนังต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะตัวเจเนสเนี่ยจะทำอันนี้นะคะเขาจะโชว์ให้เห็นว่าในผิวหนังเราเนี่ยก็มี